สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สายตาไม่มีหวังแล้ว นายพลดอลล่าร์อัปเดตอาการคุณหญิงแมงมุม เรื่องสายตาไม่มีหวังแล้วทำเอาแฟนๆ อดห่วงไม่ได้ เมื่อล่าสุดนายพลดอลล่าร์อัปเดตอาการคุณหญิงแมงมุม เรื่องสายตาไม่มีหวังแล้ว ตอนนี้รอเปลี่ยนไต หวังว่าในอนาคตจะมีทางรักษาใหม่ๆ เนื่องจากคุณหญิงแมงมุมป่วยเป็นโรค SLE หรือโรคภูมิแพ้ตัวเองมานาน 20 ปี โรคต่างๆแทรกซ้อนมาตลอด แต่ตอนนี้มีกำลังใจดี และมีสามีอย่างนายพลดอลล่าร์คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง และมักจะออกมาโพสต์ภาพอัปเดตอาการของคุณหญิงแมงมุมอยู่ตลอด ท่ามกลางแฟนคลับให้กำลังใจ ล่าสุด 12 กันยายน 65 เสดอลล่าร์โพสต์รูปภาพคู่กับคุณหญิงแมงมุม เขียนข้อความสุดอบอุ่น พี่จะไม่เป็นเพียงแต่ตาให้แมงมุม แต่พี่จะคอยดูแลหัวใจของมุมจนลมหายใจสุดท้ายของพี่นะจ๊ะ จากนั้นแฟนคลับเข้ามาถามอาการของคุณหญิงแมงมุม ซึ่งนายพลดอลล่าร์ตอบว่า มุมรอเปลี่ยนไตครับ มีปวดหัวเรื้อรังทั้งวันทั้งคืนครับ สายตาไม่มีหวังแล้วครับ อนาคตไม่แน่ อาจจะมีการรักษาใหม่ๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ